ผมจะบอกถึงเรื่องอัศจรรย์ให้นะสำหรับวันนี้นะครับ คุณดูนะฟ้ามืดหมดเลยนะ ฟ้าตรงนี้มืดหมดเลยนะครับ ฟ้ามืดหมดเลย แต่ฟ้าไปสว่างที่ท่าวาสุกรีอยู่ที่เดียวนะครับ ขนลุกเลย
เผยคลิปลำแสงทอดจากฟ้าค่ะทำให้สว่างอยู่จุดเดียวนะคะเหตุอัศจรรย์เรือสุพรรณหงส์ในวันซ้อมใหญ่ค่ะเรื่องราวอัศจรรย์นะคะเกิดขึ้นในวันซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สองขบวนพยุหายาตราทางชลมารคค่ะแล้วในโลกโซเชียลนะคะก็มีการแชร์แล้วก็บอกเล่าบรรยากาศในวันงานดังกล่าวค่ะเกิดลมฝนพายุอย่างหนักค่ะถึงขั้นต้องประกาศยุติการซ้อมลงนะคะแต่ว่าท่ามกลางพายุที่บรรยากาศรอบด้านมืดมิดค่ะกลับสว่างไสวอยู่จุดเดียวคือจุดตรงที่เรือสุพรรณหงส์อยู่ค่ะแล้วทำให้ผู้ที่มารอชมการซ้อมใหญ่นะคะก็ได้เห็นความสง่างามของเรือสุพรรณหงส์กันทั่วหน้าค่ะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาประเทศไทยเรานะคะได้มีการจัดการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สองค่ะขบวนพยุหายาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยการซ้อมครั้งนี้เป็นการซ้อมเสมือนจริงก่อนจะมีพระราชพิธีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะและสำหรับเรือสุพรรณหงส์นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือพระที่นั่งสำคัญอย่างมากในพระราชพิธีกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะซึ่งเป็นเรือที่มีประวัติยาวนานและชาวไทยหลายคนค่ะเชื่อว่าก็ตั้งตาที่จะรอชมให้ได้เห็นกับตาตัวเองสักครั้งในชีวิตนะคะซึ่งในวันซ้อมเสมือนจริงครั้งที่สองนี้นะคะเกิดมีพายุฝนอย่างรุนแรงค่ะแม้ว่าก่อนการฝึกซ้อมจะมีการตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะไปจนถึงกระทั่งเริ่มเวลาฝึกซ้อมนะคะสามารถที่จะออกเรือได้นะคะไม่ได้พบปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานขนาดนี้นะคะซึ่งทำให้ทางกองทัพเรือค่ะต้องออกมาขออภัยค่ะจากข้อมูลของกองทัพเรือนะคะสรุปได้ว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์ฝนตกหนักที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นฝนในลักษณะระเบิดฝนค่ะซึ่งจากสภาพอากาศดังกล่าวเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องยุติการฝึกซ้อมลงค่ะเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลในเรือแล้วก็เรือพระราชพิธีด้วยค่ะและท่ามกลางพายุฝนดังกล่าวนะคะก็มีการแชร์เรื่องราวอัศจรรย์นะคะบนท้องฟ้านะคะและบรรยากาศโดยรอบเรือสุพรรณหงส์ค่ะซึ่งทำให้เราเห็นเรือสุพรรณหงส์เนี่ยโดดเด่นสง่างามนะคะสว่างอยู่ท่ามกลางพายุทั้งๆที่รอบด้านนั้นมืดไปหมดค่ะตัวอย่างเช่นคลิปนี้เลยค่ะคลิปในช่องของมิสเตอร์สมายค่ะเป็นผู้ชมอยู่นะคะบนริมฝั่งแล้วเขาก็ระบุว่าเหตุอัศจรรย์เหลือเชื่อวันซ้อมขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคก่อนฝนจะตกหนักท้องฟ้าได้มืดครึ้มไปทั่ว ส มร้อยหกสิบ องศา แต่ว่ากลับสว่างอยู่ที่เดียว นั่นก็คือตำแหน่งที่จอดเรือสุพรรณหงส์อยู่ค่ะ เขาบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้เขาถึงกับขนลุกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบริเวณที่เรือสุพรรณหงส์จอดอยู่นั้นนะคะ เจ้าของช่องเขาระบุว่าเป็นที่ท่าวาสุกรีนั่นเองค่ะ แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ คุณผู้ชมหลายคนด้วยกันยืนยันตรงกันเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ เราเก็บคอมเมนต์มาให้ดูนะคะ คอมเมนต์แรกค่ะ เขาบอกว่าใช่ค่ะ แสงสว่างเจาะจงไปที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์วันนี้ใครสังเกตได้บ้างคะ ช่วงตอนซ้อมเนี่ยฝนตกมีคลื่น แต่ว่าเรือสุพรรณหงส์ลอยไปไม่โดนคลื่นกระแทกเหมือนเรือลำอื่นๆ มีคนเข้ามาตอบนะคะว่าใช่ค่ะ เรือสุพรรณหงส์นิ่งมาก ทั้งที่น้ำแรงมาก คลิปที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยก็ชัดเจนมากด้วย อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าเรือสุพรรณหงส์เหมือนลอยนะ ต้องมาชมกันคลิปนี้ค่ะ จากช่องพิทักษ์ราชันค่ะ เขาเขียนบรรยายเอาไว้ว่าลมแรงมาก แต่เรือสุพรรณหงส์นิ่งมาก ซึ่งก็มีหลายคนค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคลื่นไม่แตกตอนกระทบเรือ เหมือนเรือเนี่ยลอยได้เลย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่า ยี่สิบสอง ตุลาคม หกเจ็ด นี่ต้องบันทึกไว้เลย ซ้อมใหญ่ฝนตกหนักมากๆ ขอบคุณเจ้าของภาพสวยๆที่แบ่งปัน แล้วก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้เลยก็คือพี่น้องทหารฝีพายยอดเยี่ยมมากๆเลย ก็นับว่าเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ดูขลังไปอีกแบบนึงนะคะ ท่ามกลางลมแรงแล้วก็พายุฝนแบบนี้ค่ะ เหมือนทำให้เราเนี่ยได้ย้อนอดีตไปเลยละค่ะ